ต้องเล่นแล้วแหละครับ
พอมาพอมาเล่าเป็นตัวตัวเนี่ยกูวาดแผนผังรอไว้เลยเนี่ย
<laughs> อ๋อที่ที่ที่คือมึงนั่งเงียบๆไปนี่
<laughs> ว่าอยู่ว่าเงียบๆไปไหนวะ
อ๋อไปโอ้โหไปตั้งสคริปต์
เรียกว่าวาดแผนผังรอเลยเพื่อความนึกภาพให้ง่ายที่สุด
อ่าแจมโคตร
ฟังไปก็วาดไป
<laughs>
นี่โอ้โห
อืมวาดรอไว้เลย
ประตูมุ้งลวดที่นอนอันนี้คือหอใช่ไหม
ใช่
เอาละ จัดมา
หอที่หอที่กรุงเทพ
<laughs> ใกล้บ้านกูด้วยประเด็น
เออ
เออ
ไอไอเนี่ยไอห้องเนี่ย มันเป็นห้องชั้นหนึ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะ ตรงไหนเป็นอะไรเนี่ยเขียนบอกไว้หมดแล้ว
อืม
แล้ว ทีเนี้ยไอเห็นไอช่องสามช่องที่เป็นที่นอนใช่ไหม
อือฮึ
เออเรานอนช่องซ้ายสุด เรานอนช่องนี้นี่ช่องนี้เรานอน
อ่าฮะ
อ่า และเนี่ยไอ้ที่ไปนอนห้องนี้คืนแรกเนี่ย
เมื่อกี้เป็นไรไม่รู้อ่ะเน็ต
อืม
เล่าเสร็จเน็ตหลุดเลย
<chuckles>
เอาเนี่ยเน็ตจังหวะไม่ดีด้วยมั้งเสียงหนูกระตุกกระตุกด้วยแหละตอนแรก
อืม ฝนมันจะตก
เรา
อืม
เราไปนอน
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมันเลยครับ
นอนห้องนี้คืนแรกใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วปกติอะเราเป็นคนนอนไม่หลับ
อืม
ปกติก็นอนแบบ
เหยียบเลย
ตีสามตีสี่อยู่แล้วไง
ใช่
เหยียบเลย
แต่ว่าด้วยความที่อยู่เนี่ยมันก็ ประมาณตีสองครึ่งเนี่ยมันเราก็
เดี๋ยวเช็ดเช็ดก็หายแล้ว
เราก็พยายามจะหลับแหละ จะนอนให้ได้แหละตีสองครึ่ง ทีเนี้ยประมาณเกือบตีสามแล้วน่าจะตีสามแหละ
อืม
เพราะว่าลุกขึ้นมามองนาฬิกาอยู่
วาง
เห็นตรงประตูมุ้งลวดไหม
มุงลวดทางซ้ายอ่าโอเค
ที่เขียนเนี่ย อ่าทางซ้ายเนี่ยมันเป็นบานเลื่อนมุ้งลวดบานเลื่อนมีกระจกมีมุ้งลวด
อืม
แต่ห้องเนี้ยมีแอร์นะแต่ว่าไม่ได้เปิดแอร์
อ่าฮะ
วันวันแรกที่มานอนไงไม่ได้เปิดแอร์ก็เลยเปิดเป็นกระจกออกเป็นมุ้งลวดเนี่ยตรงนี้คือประตูมุ้งลวด
อืม อืม อ่าให้ให้แบบลมผ่านได้
ก็นอนไปสัก ใช่แล้วก็เป็นม่านตรงนี้เป็นม่านปิด ตลอดระเบียงเลย
อือฮึ
อ่า แล้วทีนี้เนี่ย ด้วยความที่เราตื่นมาแวบหนึ่งใช่ไหมเพราะนอนไม่หลับ
อืม
มันมีเสียงขูดมุ้งลวด
โอ้โห
เสียงแบบ
โอ้
นึกภาพมุ้งลวดอะไรได้แบบอย่างเงี้ย
เหมือน
สมมติขูดคีย์บอร์ดก็สมมติเนี่ยเป็นเสียงเงี้ย
อ่าเหมือนเราเอาเล็บไปเกามุ้งลวด
สมมตินะ เออเหมือนเราเล็บไป
ใครใครเลี้ยงแมวเนี่ยน่าจะ <laughs> จำเสียงได้ดี
ขอเข้าก่อน
เหมือนเล็บเหมือนมีอะไรขูดกับมุ้งลวดไงแล้วด้วยความที่ข้างนอกเป็นป่าเห็นไหมเห็นข้างนอกไหมตรงเนี้ย
อ่าฮะ อ่าเป็นป่าเลย
หอมันชิดกับป่า แล้วก็ เราอะคิดว่าเฮ้ยลมมันแรงแล้วพัดอะไรลงมาเขี่ยตรงนี้หรือเปล่า
อ่าใบมงใบไม้
เออเราก็คิดว่าเออถ้าลมมันไปมันก็จะคงหยุดไปเอง
อืม
อะไรอย่างนี้ แล้วทีนี้เนี่ยสักพักหนึ่งตีสามครึ่งแล้ว คือมันนอนไม่หลับไงเพราะเสียงมันอยู่ตลอด กูว่าไม่ใช่แล้วว่ะ มันต้องเป็นตัวอะไรแบบแมงสาบหรือเปล่าวะ หรือหรืออะไรหรือเปล่าที่มันมาบินชนกับมุ้งลวดอะแล้วมันแบบ
<laughs>
<scoffs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ด้วยความอยากรู้เว้ยเราก็เลยแง้ม
แง้มม่าน
<chuckles> แง้มไอ้แง้มม่านเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยมุมนี้มุมนี้เดี๋ยววงเป็นสีอื่น อย่างเงี้ยมุมนี้เลย
อ่าฮะ
อ่าเพราะหัวเราอยู่ฝั่งนี้ไง
ก็แบบ
อ่า
นั่งบนเตียงปุ๊บเลื่อนได้เลย
ให้นึกภาพตามให้ดีๆนะนึกภาพตามดีๆนะ
อ่าฮะ อ่า
เป็นผู้หญิง
อุ้ย
โอ้โหแค่ผู้หญิงกูขนลุกเลย
เป็นผู้หญิงนั่งกอดเข่ามือนึงนั่งคุกเข่าเอ้ยนั่งแบบยองๆอ่ะแล้วกอดเข่า
อ่า อย่างนี้
ใส่ชุดใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้น
เอากูเลยนี่หว่าเนี่ย
แล้วก็ผมผมประบ่า
อ่าฮะ
ก้มหน้านิดก้มหน้าแบบไม่เห็นไม่เห็นหน้านะแล้วเอาเล็บเนี่ยเขี่ยมุ้งลวดอยู่ครืดครืด
พี่แมทไปะเนี่ย
ครืดครืดอยู่อย่างเงี้ย
อย่างนี้เลย
แล้วเราก็เลย
พี่ไม่น่าหุ่นขนาดนั้น
เหมือนเหมือนแล้วเหมือนเขารู้ตัวเขาแบบเหมือนเอียงคอนิดนึงแล้วหันมาใช่ไหม แบบพรึบ
อืม
แต่เราแบบปิด
อุ้ย
เข้าแบบพัน
ปิดม่านเราปิดม่านแล้วก็แบบ ไม่คิดอะไรเลยทำหัวให้โล่งที่สุดเท่าที่จะโล่งได้แล้วก็พยายามหลับ
โอ้โหแล้วแล้วที่นอนติด <laughs> ติดไอ้มุ้งลวดนี้ด้วยนะ
เออ
อือหือก็ประจันหน้ากันเลย
ประจันหน้าเลยเจอเลยคือเปิดมาก็คือเจอตีนเลยอ่ะ
<laughs> แม่เจ้า
มันเป็นประตูเหรอเอ่อ
เป็น
เขาไปนั่งยองๆอย่างคือว่ามัน
อันนี้มันชั้นหนึ่งแล้วตรงเนี้ยระเบียงเนี่ยไอ้กรอบนอกเนี่ยกรอบนอกเนี่ยคือระเบียงเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
อ่าแล้วเขา
เขานั่งอยู่เนี่ยเขานั่งอยู่มุมเนี้ยสีส้มๆเนี่ย เนี่ยเนี่ยมุมเนี้ย
ว้า
อ่า
ก็คือเจอเปิดเจอตีนเลยอะแล้วลกขึ้นอีกนิดนึงก็คือเห็นหน้าเลยอะเห็นแบบเห็นหัวเห็นตัว
บอกเขานั่งอยู่นะ
ไอ้เพราะเขานั่งอยู่ไง
โอ้โห
ก็ปิดมาแล้วก็ไม่เห็น
พี่ว่าคนไหม
ไม่น่าเฮ้ยแต่แต่มันชั้นหนึ่งเองนะ
คนมานั่งขูดงี้ชั่วโมงเลยเหรอ
<laughs>
<laughs>
อาจจะเป็นแบบโรคโรคจิตอะไรอย่างเงี้ย
แถมแถมข้างหลังมันเป็นป่านะมันไม่มีทางเข้านะ
โอ้
มันเป็น
อืม
แต่กูว่าใช่แล้วล่ะ
หญ้า มันเป็นหญ้าแบบ หญ้าหญ้าหมดเลยอะ
อ่าอันนี้ผมอธิบายได้เพราะว่าไอ้ป่าที่ว่านี่มันมันไม่ใช่แบบ
อยู่ชั้นหนึ่งอะ
เขาเรียกว่าป่าดงดิบแบบวูด <laughs> ต้นไม้สูงๆนะมันไม่ใช่อย่างนั้นมันจะเป็นแบบอ่าเป็นหญ้าสูงๆหญ้าคาสูงๆนะ
เออหญ้าหญ้าสูงอะเออหญ้าคาสูงสูงอะเต็มเลย
ใช่ใช่ คือคือหลัง
มันไม่มีทางเข้ามันเข้าไม่ได้
<laughs> คือหลังบ้านผมก็เป็นอย่างเงี้ย เออมันเป็นหญ้าแบบสูงๆเลย สูงแบบเกือบเกือบท่วมหัว นะ
คือเข้าไปในนั้นคือต้องมีหญ้าบาดคอบ้างอะ
เออ อืมคุณแล้วถ้าใครเข้ามาก็ต้องมาแฉบชวบฉาบชม
เออมันต้องมีเสียงเข้ามาดิไม่มีไง
อืมโรยตัวจากชั้นสอง
<chuckles> Mission Impossible
เขาจะ
อืม
ยังไม่จบนะห้องเนี้ย
ตึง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 แต่เป็นซาวแบบหลอน
อันนี้วันแรกนะนี้วันแรกแล้วเนี่ย
ต่อเลยต่อเลย
อืม
ๆซาวแบบ
ต่อเลย
มาวันสอง
เออไอ
ต่อต่อเลย
ฮะ day two
ไอห้องเนี้ยเจอสองไอห้องเนี้ยเจอสองรอบเจอวันแรกกับวันกลับ
มีอีกเหรอ
วันแบบเลิกเลิกอยู่ที่นี่แล้วอะแล้วกลับบ้านอะ
อ๋อโอ้โห
<laughs>
เออ
วันแรกวันสุดท้าย
เป็นหนูหนูไม่อยู่
เหมือนเขามารับแล้วเขามาส่งอะนึกออกไหม
อ่า
อืม
โอ้ไม่มามาเกาส่งไม่บอกหน่อยนะแบบอิราชัยมาเซอะไรอย่างงี้
เออ <chuckles> ไอ้วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันก่อนกูกลับใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็ประมาณสี่ทุ่มเองสี่ทุ่มห้าทุ่ม
อืม
กูก็นอนอยู่เนี่ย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 กูนอนตรงๆเนี่ย
ที่เดิมเลย
เออไม่ได้ทำอะไรนอน นอนอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็เพื่อนก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงนี้เพื่อนอ้วนๆหน่อยเล่นโทรศัพท์อยู่
อืม
อยู่ตรงนี้ ห่างกันช่องหนึ่งเพราะว่าไอ้คนตรงกลางเนี่ยกลับไปก่อนแล้วไม่มีละ ระหว่างที่นอนอย่างนี้เนี่ย คือแถวนั้นมันใกล้กับอะไรอะ พวกคนอันนั้นเหรอเขาเรียกว่าอะไรวะแมท
อืม
แบบคนที่เขาละหมาดคนที่เขาอะไรกันอะ
อ๋อเออใช่แถวแถวเนี้ยมันจะเป็นถิ่นอิสลาม
เอออิสลามอิสลาม
ก็คือ ใช่มันเป็นถิ่นอิสลามก็คือแบบไอ้ตรงที่ตั้งอยู่ก็ค่อนข้างใกล้มัสยิดอะเนอะ
เออนั่นแหละ
อ่า
แล้วคือเสียงโหยหวนมากเสียงเขาไอเนี่ยกันอะแบบอื้อหูอย่างหลอนเลยแค่นอนก็หลอนแล้วอะนอนไม่หลับอะ
อ่า ใช่ใช่
แล้วแล้วสักพักหนึ่งอะมัน เรารู้สึกแปลกๆกับตัวเราเองเว้ย เรา ลืมตาไม่ได้เราขยับตัวไม่ได้
โดนอำ
อืมสเต็ปผีอำ
อืม
แล้วก็นอนตรงๆอยู่อย่างนั้นแหละแล้วแบบเหมือนมันขยับได้แค่มือแบบนิดๆน่ะกับขาอะแต่มันแบบขยับแบบลุก เต้นอะไรเงี้ยไม่ได้นึกออกไหม
อ่าฮะ
เออมันได้แค่แบบส่วนปลายๆอะไรเงี้ย เสียงละหมาดก็ดังกระหึ่มแบบดังมากแล้วสักพักหนึ่งมันเหมือนมือซ้ายเราเนี่ย เนี่ยมือซ้ายเนี่ย
อือฮึ
มันมันเหมือนมีอะไรมาโดนมือเรา
อุ้ย
ไอ้ยา
อะไรสักอย่างซึ่งเราไม่รู้มันคืออะไรเว้ยแต่ด้วยความที่เราขยับมือได้ไง
อือฮึ
เราก็พยายามจะรู้ว่าไอ้ที่โดนมือกูเนี่ยมันคืออะไร เราก็คลำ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 เฮ้ยอันนี้มันเหมือนปากคนเลยว่ะเฮ้ยอันนี้จมูก
เฮ้ย
โอ้โหหน้าเขาเลยเหรอ
เฮ้ยอันนี้เฮ้ย อันนี้ตาเอ้ยนี่มันหัวคนนี่หว่าแล้วขนขนแม่งลุกฟื้บทั้งตัวเลย
พระเจ้า
แล้วคือเราก็พยายามจะร้องอ่ะทั้งที่เราขยับตัวไม่ได้แล้วพูดไม่ได้เราก็แบบอืมอืมอืม อืมอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบจนเพื่อนมันหันมาทักเพื่อนที่เล่นโทรศัพท์อยู่มันเรียกตักคำเดียวกูเด้งพึบขึ้นมาเลย
โอ้ยไอ้ปังช่วยชีวิต
เออเหงื่อแตกแบบ อุ้ยแทบร้องไห้อ่ะ
โอ้โห
พอเรารู้มันเป็นหัวคนคือเราแทบช็อกอ่ะนึกออกไหม
อืม
เออแล้วเพื่อนแล้วเนี่ยเพื่อนก็ถามว่าเออมึงเป็นไร เราก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวกูค่อยเล่า <chuckles> เดี๋ยวมึงนอนไม่ได้เดี๋ยวกูค่อยเล่า
<laughs> อย่าหาถามปัง
อย่าหาถาม
<laughs> อย่าหาถาม
ก็นี่แหละเนี่ยคือวันกลับที่เจอ
โอ้โหมามาส่งต้องเอาหน้ามาคลอไม่ไม่ได้เล่นข่าวออนมีไลวันทูทรี
<chuckles>
จะเอาคางมาวางบนมือกูทำไม
แค่ ค่ะคือเพลงเพลงแบบ sound หลอนๆเลยอะ เป็น Count on Me แบบ sound หลอนๆ
Just count on me like one two three อะไรเนี่ย
เพราะว่าตอนมันโดนมือเราเรามันไม่ใช่แมลงไง
อืม
มันเป็นอะไรใหญ่ๆสักอย่างที่มันมาโดนน่ะแล้วเราก็คลำๆดู นั่นแหละ
อือหือดี ถ้าลืมตาได้แล้วเห็นนี่คือแบบ <laughs>
บอกแล้วที่ผ่านมามันยังไม่สุดที่กูเล่าอ่ะ
มันมีอะไรอีกเยอะมันมีอะไรอีกเยอะ
เดี๋ยวเรายังมีอีกหลายคืนนะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับที่กดสมัครสมาชิกเข้ามาขอบคุณครับ และขอบคุณอย่างมากมายสำหรับระดับเจอจรัสอ่ำแสงคุณเฟเทียล่า